สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมากันใน arenabreakout นะครับ โดยที่ในคลิปนี้นะครับผมจะมาลอง โดยที่จะซื้อกุญแจนะครับ เป็นกุญแจ ห้องรับรองแขกหลักโมเตลนะครับ ราคา 700,000 กว่าบาทนะ ก็เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับว่าถ้าเราใช้กุญแจนี้เนี่ยไปฟาร์มแล้วเนี่ยมันจะคุ้มหรือเปล่านะกับเงิน 700,000 บาทนะคุณผู้ชม ก็ลองดูครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยกุญแจราคา 730,000 เลยนะ โอ้โหเหมือนจะมาไม่ทันนะครับเนี่ย ใช่ไหมมีคนมาก่อนแน่เลย <laughs> นั่นไง โอ้โหต้องลุยแล้วครับ ลุยที่ตัวคนเดียวนี่แหละเฮ้ย เรียบร้อย ข้างในน่าจะมีเยอะนะ ด้านซ้ายก็มี เอาข้างในก่อนเลย อุ๊ย ขึ้นชั้น2ก่อนเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมไปแอบก่อน ปั๊มยาก่อนคุณผู้ชม ตอนนี้เราใกล้ตายครับ โอเคอันดับแรกเลยก็คือปั๊มยาแก้ปวดก่อนเลยครับ โอ้ยดูดิคุณผู้ชมเสียงเท้าเต็มเลย ดีนะไอตัวเมื่อกี้มันไม่วิ่งเข้ามาชาร์จเนี่ยไม่งั้นผมเละ โอเคแอบปั๊มยาหลังตู้เกมเนี่ยนะครับเป็นจุดประจำของผมนะ ใช้ในการแอบแล้วก็ดักยิงคนได้เลยนะจุดนี้บอกเลยว่าเป็นจุดที่ดีนะครับ โอเคผ่าตัดก่อน เดี๋ยวมาลุ้นนะครับว่าผมจะรอดหรือเปล่านะตอนนี้เนี่ยศัตรูเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลย เสียงเท้าข้างนอก <laughs> โดนดัก โอเคผ่าตัดกันต่อโอ้โหเจ็บหนักมากครับเมื่อกี้เนี่ย ดีที่ไม่ตาย โอ้โหไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยนะครับเนี่ยการที่จะเข้าไปในห้องรับรองโมเตลเนี่ย ต้องผ่านด่านของผู้เล่นก่อนเลยโอ้โห เฮ้ย เอ้า ชาร์จเลย เรียบร้อย เต็มหน้าเลย โอเค ขอเข้าห้องล็อกก่อน ชึบ ไขกุญแจเอ้ยเดี๋ยวนะยังมีเสียงเท้าอยู่นะคุณผู้ชม นี่นะ <laughs> เสียงปิดประตูคนแน่นอน โห ขอเคลียร์คนให้จบก่อนนะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเข้าไปในห้องล็อกนะ โอ้ยพลาดเลยอ่ะรีบเปิดก่อน นี่เสียกุญแจไปหนึ่งดอกนี่ถ้าผมตายนี่ซวยเลย อยู่ข้างล่างนะครับ ยังไง เอ้ย โอ้ยใครยิงวะเนี่ย เฮ้ย เอ้าเดี๋ยว กระสุนหมด <laughs> คือยังไงเนี่ย อู้ แล้วกระสุนมาหมดอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้ย ตัวนี้ไม่มีกระสุนเลย เดี๋ยวนะ ผมเอาปืนแป๊บนึง โอเค แล้วเสียงเท้าข้างล่างนี่ก็คือแบบโหเยอะมากเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนขึ้นมา เอาบัตรโอ้โห ตกใจหมด ใส่กระสุน แล้วขึ้นมาอีกแล้วเดี๋ยว <laughs> โอเคหมดหรือยัง เสียงเงียบไปแล้วนะครับคุณผู้ชม น่าจะรอด โอเคครับ <laughs> โอ้ยอย่างโหดเลยอะคนอย่างเยอะ ก่อนอื่นเลยขอดูของก่อน โอ้ยดูครับผู้ชมมีปืนด้วยมี M16 แต่ว่าผมอยากได้กระสุนน่ะตอนนี้ โอเค ขอค้นกระเป๋าหน่อยแล้วกัน โอ้ยแมกกาซีนเต็มเลย โอเค รอดแล้วคุณผู้ชม นี่ครับกระสุนอย่างเยอะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้าไปฟาร์มในห้องล็อกกันได้แล้ว เดี๋ยวมาดูนะว่าจะได้อะไรดีๆ ก่อนอื่นเลยเปิดตู้เซฟนี่เลย จะได้อะไร ชึบ เอ้า แล้วแบตจะหมด <laughs> โอ้ ของอย่างกากเลยคุณผู้ชม โอ้ เกลือมากอ่ะ โอ้โห แล้วไหนอะสิงโตทองของเรา โอ้ย แล้วกล่องปืนก็ ปืนโง่ๆอีก โอ้ บนโต๊ะก็ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ดูตู้เซฟอันนี้สักหน่อย <laughs> โอ้ อย่างเกลือเลย โอ้โห วิทยุ โอ้ย กุญแจราคา 700,000 แล้วดูของที่ได้ดิคุณผู้ชม ขยะทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ คุ้มไหมเนี่ย กับการที่แบบบุกป่าฝ่าดงมาขนาดนี้ ฝ่าดงกระสุนมาเพื่อของที่แบบราคาไม่กี่พันเนี่ยนะ โอ้โห คุณผู้ชมไม่ได้อะไรเลยอ่ะ เกลือสุดๆ แล้วข้างนอกก็แบบเหมือนจะมีคนมานะครับเนี่ย เอาว่าถึงว่าจะเกลือนะครับคุณผู้ชม แต่เราก็ยังมีของจากผู้เล่นนะ <laughs> นี่ครับคุณผู้ชม เราฆ่าผู้เล่นไปเยอะนะ นี่ครับปล้นของจากผู้เล่นกันเลย ใครบอกว่าเกลือนี่ไงไม่เกลือนะคุณผู้ชมดูดิกระเป๋ายักษ์เนี่ย <laughs> อุ้ย นี่กระเป๋าที่แบบช่องเก็บของอย่างเยอะเลยนะครับเนี่ย ดูดิ เออ นี่ไงคุ้มแล้ว คุ้มแล้ว <laughs> ปลอบใจตัวเองครับ นี่ครับ ได้กระเป๋ายักษ์มา โอ้โห สุดยอดเลย <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาลองดูครับ เดี๋ยวยังไงในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาบู๊แล้วก็เปิดห้องล็อกกันอยู่นะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าในครั้งหน้าเนี่ย เราจะเกลือแบบนี้หรือเปล่านะ แล้วก็จะบู๊มันๆแบบนี้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับกิจกรรมดีๆนะ นั่นก็คือกิจกรรมจับสิงโตทองด้วยมือเปล่านั่นเอง โดยที่กิจกรรมนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยเพียงแค่โพสต์รูปที่เราเนี่ยได้รับไอเทมจากในเกมนะ แล้วก็ทำการโพสต์ลงไปในหน้ากิจกรรมนะครับ แล้วก็อย่าลืมติด #arenabreakout แล้วก็ #จับสิงโตทองด้วยมือเปล่า เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็มีโอกาสที่จะได้รับของรางวัลที่มีมูลค่ารวมถึง 600,000 บาทแล้วสำหรับกิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่ 19 สิงหาถึง 30 สิงหาคมนี้นะครับ เพราะงั้นก็รีบๆกันด้วยนะ และนอกจากนั้นก็ยังมีอีกกิจกรรมนะครับสำหรับ Creator นะครับ ก็คือกิจกรรม Golden Lion Legends นะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนี่ยจะเปิดโอกาสให้ Creator เนี่ยสามารถสมัครเป็น Creator อย่างเป็นทางการของเกม Arena Breakout ได้นั่นเองนะ โดยที่เราเนี่ยโพสต์คลิปหรือว่าทำคลิปอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ติด Hashtag จับสิงโตทองด้วยมือเปล่านะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็มีโอกาสที่จะได้รับส่วนแบ่งเงินสด 500,000 บาท แล้วก็ของรางวัลในเกมมูลค่า 300,000 บาทเลย คุณผู้ชมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนยังไง ฝากกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า